ในคลิปนี้นะครับเราพาเพื่อนเนี่ยมารีวิวตัวละครอย่างเจ้าเกลวินในการต่อสู้นะครับต้องขอบอกก่อนแล้วกันว่าเป็นตัวละครที่จะเข้าไปในเซิร์ฟไทยวันที่1มกราคมนี้นะครับเป็นตัวละครที่ผมมองว่าโคตรเก่งเลยนะโอเคเราไปดูตัวเกมกันดีกว่านะครับนี่ฮะจะเป็นการเจอกันนะครับระหว่างแต้ม2004กับแต้ม2006นะครับเปิดมาเป็นจักรพรรดิเด็กเจทัสหมาเฝ้าบ้านนะครับโดนแบนเจ้าหมาเฝ้าบ้านทิ้งไปฝั่งนู้นเลือกเป็นเจ้าหน้ากากหวานกับเจทัสครับฝั่งเราเลือกเป็นตัวละครเจ้าโซนิกนะครับหน้ากากหวานเจ้าเกลวินโดนแบนเจ้าสึงทั้งสองทิ้งไปฝั่งนู้นเลือกมาเป็นเจ้าหมาเฝ้าบ้านกับซิลแฟงร่าง2นะครับสองตัวสุดท้ายครับเป็นตัวละครอย่างเจ้าเกลิกุนชุบกับเจ้าดวงร่าง2เองนะครับใช้เป็นคอของเจ้าเกลิกุนชุบร่าง2เลเวล4นะครับก็จะเป็นการติดไม่ท้อได้ถึง3ครั้งนะแล้วก็มีการฮิวถึง 60%นั่นเองโอเคครับเปิดมาครับเป็นตัวละครเจ้าหน้ากากหวานฝั่งสีน้ำเงินได้เปิดก่อนนะครับความเร็วถือว่าเยอะมากๆเลยครับมาแล้วเจ้าหน้ากากหวานล้อมบรรเลงหนึ่งทีครับสุ่มตีไปใส่เจ้าด้วง 2-3 ครั้งติดครับจากนั้นครับเจ้าเกลวินนะครับมันจะตามไปไล่เตะนะครับตัวละครที่มี damage เยอะที่สุดของฝ่ายตรงข้ามนะครับเมื่อฝ่ายตรงข้ามเนี่ยทำการโจมตีใดๆนะครับเห็นไหมมันจะเข้าไปเตะตัวละครเจ้าเกลิกุนชุบนะครับเนื่องจากตัวละครเจ้าเกลิกุนชุบฝั่งนู้นเนี่ยมัน damage เยอะที่สุดนะครับแล้วก็จะติดกระดูกหักสีทองด้วยนั่นเองนะก็คือจะย้ำๆอยู่กันเลยครับย้ำจนตายอ่ะนี่ฮะเจทัส ulti เข้ามาก่อนละกันติด force shield ไป5ตัวครับจากนั้นเกณฑ์เร็วกันชุบครับไม่รอช้าครับก็นำสีแดงทั้งทีมครับบวก damage ถึง 200% นี่จักรพรรดิเด็กจิ้มไปก่อนละกันนะครับเจ้าเกลิกันชูฝั่งนู้นเนี่ยติดเป็นทองพิเศษไป1ครั้งเลยครับจากนั้นครับตัวละครอย่างเจ้าอาชูราทุบมา1ครั้งครับที่140,000ครับซิลเวอร์แฟรงค์ร่าง2ครับรวมหมัดสายน้ำทลายหินมา1ครั้งครับ300,000 damage ปู่บอมตามมา combo ติดๆจาก passive พิเศษครับเรียบร้อยครับกระดูกหักสีทองทำงานเรียบร้อยจากนั้นครับหน้ากากหวานฝั่งเราครับได้ทำการฮิวขึ้นมาบ้างครับแล้วก็สุ่มตีใส่ตัวละครอย่างด้วงนะครับเนี่ยหมาชิบะครับย้ำไปจักรพรรดิเด็กเรามีหมาชิบะตัวเดียวนะครับเป็น passive พิเศษ1นะจ๊ะไปครับเจ้ากระวินนะครับนี่เลยฮะเลิศ ulti ครับเหยียบไปก่อนมึน3ครั้งครับคือมึนแบบ 100% นะครับและมีโอกาสถึง 50% ครับที่จะเจาะการป้องกันของตัวละครอย่างกระบองเหล็กล่าง2ได้ด้วยนะครับก็คือปรับมาใหม่ถือว่าโหดเลยแหละเนี่ยคือมันเป็นการเหยียบที่สามารถปิดกั้นการ combo ของศัตรูได้เลยนะครับก็คือฝ่ายศัตรูเนี่ยถ้าเป็นอุปกรณ์เฉพาะ3ดาวเนี่ยคือจะไม่ได้ขยับเลยนะครับ3ตัวเลยนะโหดมากนะครับก็คือถ้าไปเหยียบโดนแบบถ้าเป็นในคอของปู่บอมนะก็ต้องไปเหยียบโดนพวกเจทัสนะครับพวกวัคซีนแมนนะครับก็คือถ้าไปเหยียบโดนได้เนี่ยก็ถือว่าโหดเลยนะครับแล้วก็ในอนาคตเนี่ยมันก็สามารถกลับมาติด meta ของเจ้าเกลิกุชุบได้ด้วยนะครับเป็นตัวละครที่สามารถเลือกเล่นได้แบบหลากหลายรูปแบบมากๆนะครับเมื่อตัวละครเจ้าเกลิกุชุบเข้ามาแล้วนะ นี่ครับก็ไม่แน่ใจว่าในเซิร์ฟไทยเนี่ยเวลาที่มันเข้าไปเลยเนี่ยมันจะมีการทำลายเลยหรือเปล่าผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะหรือว่ามันต้องรอรีอีกครั้งหนึ่งตอนที่ตัวละครอย่างกระบองเหล็กเข้ามาหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะนี่ครับเหยียบไปอีกหนึ่งครั้งครับก็มึนไปเหมือนเดิมนะครับตัวละครอย่างเจทัสเจ้าเกลิกุชุบตัวละครอย่างด้วงเนี่ยจะไม่สามารถโจมตีได้เลยนะต้องไปรอ turn ที่3นะครับเนื่องจาก turn ที่3เนี่ยตัวละครเจ้าเกลวินเนี่ยจะไม่สามารถเหยียบจะ stun ได้นะครับจะมี damage นะแต่ว่าไม่สามารถ stun ได้เด็กนะครับประมาณนี้นะแล้วตัวละครของมันเนี่ยยังสามารถได้รับภูมิคุ้มกันถึง 50%ด้วยนะครับถ้าเป็น5ดาว5ดาวม่วงนะป้องกันเยอะมากนะครับแล้วก็ ยังมีเรื่อง การเตะตัวละครนะครับสามารถเตะสูงสุดถึง5ครั้งนะฮะนั่นก็จะเป็นความโหดของตัวละครเจ้ากระวินนะครับโอเคมาดูตัวเกมต่อแล้วกันนะครับฝั่งเราเตะไม่ท้อไปเยอะมากๆเลยเนี่ยนี่ครับดวงทุบไป1ครั้งใส่คุณปู่เซลแฟรงค์1ทีครับเจ้าหมาเฝ้าบ้านโดดมากัด1ครั้งเข้าไปครับโอ้โหแต่ว่าตอนนี้เนี่ยฝั่งเราเตะไม่ท้อพิเศษกันไปเยอะเหมือนกันนะเอาและจากนั้นตัวละครอย่างด้วงครับจะได้เข้ามาต่อยไหมยังไม่ได้ต่อยนะครับเนื่องจากติดสถานะ stun ครับเจทัศก็ไม่ได้โจมตีครับติดสถานะ stun อยู่เหมือนกันนะครับมีตัวละครเจ้าเกลิวชุบเนี่ยจะได้ ulti นะครับตัวละครเจ้าเกลวินนะครับ ulti ไม่ใช้พลังงานนะครับแต่ว่ามันจะหักลูกไฟของเรา950จุดนะครับก็เท่ากับว่าเกือบ1ลูกนั่นแหละนะครับอีก50ก็ถึง1ลูกแล้วนะครับแต่ว่าถ้ามันได้ออกที่หลังมันก็เหมือนจะว่าไม่ได้หักอะไรเลยนั่นแหละนะครับ นี่ครับเคาะไปก่อนเจ้ากระวินมาตัวละครอย่างด้วงครับทุบเจทัศมา1ทีครับที่ 88,000 ครับเจ้ากระวินพยายามเตะไปอย่างต่อเนื่องครับจากนั้นเจ้าหมาเฝ้าบ้านครับตบมา1ครั้งครับที่ 65,000 นะครับก็เข้ากันเรื่อยๆแหละนะครับในคอของเจ้าเกลิวชุบก็คือโจมตีเข้านะครับตัวละครจีนอสก็สามารถเล่นได้เนี่ยแต่ว่าผมไม่ค่อยได้เห็นไงก็ได้เข้าไปในเซิร์ฟไทยเดี๋ยวพวกพี่กายก็คงจะนำมาเล่นแล้วกันนะครับเนื่องจากผมไม่มีอ่ะนะครับผมอยากจะลงในโหมด duel real time นะครับแต่ว่าฝ่ายศัตรูมันขยับช้านะครับเดี๋ยวผมรอดูก่อนแล้วกันนะครับว่าจะสามารถนำมาเล่นได้ไหมตัวละครเจ้าจีนอสนะฮะโอเคโจมตีไปเรื่อยครับมาครับตัวละครอย่างดวงร่าง2ทุบเจทัศไป1ทีเจทัศติดไม่ท้อนะน่ะก็ยังจักรพรรดิเด็กจี้ไปก่อนติดยังโอเคติดเรียบร้อยแล้วฝั่งนู้นนะครับตัวละครอย่างซิลเวอร์แฟรงก์ก็ติดไปเรียบร้อยแล้วนะครับบ่าแฟรงก์ครับ ulti มา1ครั้งทุบเข้ามาครับที่ 200,000 damage ครับปู่บอมตามมาติดครับช่วยน้องชายเข้าไปที่ 140,000นะครับตอนนี้เนี่ยฝั่งเรานะครับเหลือตัวละคร4ตัวอาจูราโหมดทุบใส่ซิลเวอร์แฟรงค์ไป1ทีแต่ว่าแฟรงค์เนี่ยยังติดไม่ทอพิเศษอยู่นะจะบึ๊บไป1ครั้งครับกับเจ้าเกเลียวกันชุบครับเพิ่มกระหน่ำให้ตัวละครอย่างเจ้าจักรพรรดิเด็กนั่นเองนะครับหมาย turn ที่4ครับตัวละครอย่างเจ้าหน้ากากหวานฝั่งนู้นเนี่ยได้เปิดมาก่อนนะลองเพลง1ครั้งครับมีการฮิวขึ้นมานิดหน่อยเจ้าเกลวินตามไปเตะใส่ซิลเวอร์แฟรงค์นะครับเท่ากับว่าซิลเวอร์แฟรงค์เนี่ยเป็นตัวละครที่ damage เนี่ยลองมาจากเจ้าเกลิวกันชุบนั่นเองเด็ดจ้ะนี่เตะเข้าไปเรื่อยๆจะตายแล้วนะ ไหวเหรอหมาเฝ้าบ้านกัดมาหนึ่งทีบับไปหนึ่งครั้งโอเคที่ 17,000นะครับตอนนี้เนี่ยตัวละครเจ้าจักรพรรดิเด็กเนี่ยออกจากไม้ทอพิเศษแล้วนะ โดนโจมตีอยู่นะครับหมาเจทัศครับบับไปครับเลื่อนหินทำลายฟ้าไปก่อนหนึ่งทีฮะที่ 50,000 นะ จักรพรรดิเด็กนะครับติดฟอสชิลนี่ครับไปชิบะรัน <laughs> ชิบะรันเข้าไปนะครับฝั่งนู้นตายเยอะเหมือนกันจากนั้นตัวละครอย่างด้วงทุบลงมาหนึ่งครั้งที่ 101,000 จักรพรรดิเด็กฝั่งเราหายไปจากนั้นตัวละครอย่างด้วงเราตามไปตบทัตซึมากิแต่ว่าทัตซึมากิติดมีพิเศษอยู่ด้วงฝั่งนู้นไม่ยอมตบเจทัศฉันงั้นเหรอเข้าไปที่ 100,000 จากนี้ฮะตัวละครเจ้ากระวินตามไปเคาะหนึ่งครั้งเท่ากับว่าเจทัศเป็นตัวละครที่ damage เยอะตัวต่อไปจากนั้นเจ้าเกลีก็ชุบ ulti มาหนึ่งครั้งแต่ว่าไม่ได้เพิ่มกระดำสีแดงให้ใครเพราะว่ามันอยู่แถวหน้าเองก็คือถ้าเป็นอุปกรณ์เฉพาะ3ดาวเนี่ยสามารถเพิ่มได้ทั้งทีมนะครับไปฮะเจทัศยกอีกหนึ่งครั้งครับนี่เข้ามาที่ 52,000นะครับเจ้าเกลวินพยายามเคาะอย่างต่อเนื่องเคาะใส่ด้วงมาแล้วเมื่อกี้จากนั้นครับด้วงทุบเข้ามาใส่เจ้าเกลิวก็ชุบครับเอาเลยเป็นการเจอกัน 2-2 แล้วตอนนี้แต่ว่าตัวละครอย่างด้วงครับตามตบเจทัศไปเจทัศลงไปดองกองกับพื้นหนึ่งครั้งเจ้าเกลวินยังไม่ตายจากนั้นเจ้าเกลวินพยายามต่อยอย่างต่อเนื่องด้วงฝั่งนู้นครับทุบใส่ด้วงฝั่งเรามาหนึ่งทีแต่ว่าตัวละครเจ้าเกลวินฝั่งเราติดวิทาพิเศษอยู่ตอนนั้นเอง จากนั้นครับใน turn ที่5ฮะตัวละครอย่างด้วงครับที่เป็นอาชูราโหมดครับบาคางแล้วก็ไล่โจมตีกันมา1ครั้งจากนั้นใน turn ที่6ครับตัวละครอย่างด้วงฝั่งสีน้ำเงินได้โจมตีเข้ามาก่อนกับอาชูราโหมดจากนั้นฝั่งเราได้เคาะกลับไปบ้าง1ครั้งกับตึกเรือสีทองตัวละครอย่างด้วงฝั่งเรากลายเป็นอาชูราโหมดอีก1ครั้งที่140,000แต่ว่าฝั่งนู้นเนี่ยยังติดด้วยทอพิเศษเหมือนกันจากนั้นเจ้าเกลวินเนี่ยพยายามเคาะอย่างต่อเนื่องแต่ว่าไม่สามารถทำอะไรได้ครับคือตอนนี้เนี่ยเป็นการวัดกันไปแล้วนะครับกับตัวละครอย่างด้วงครับว่าฝั่งใครเนี่ยจะตายก่อนกันฝั่งใครติดด้วยพิเศษก่อนกันนะครับก็จะตายก่อนนั่นแหละ <laughs> เนื่องจากมันสูสีกันนะครับ เพราะมันเป็นในโหมด dual time นะครับมันก็จะห่างกันไม่มากอะไปครับตัวละครอย่างด้วงทุบอีกหนึ่งครั้งเข้าไปที่140,000ครับโอ้ฮิวขึ้นมาเกือบจะเต็มหลอดฝั่งนู้นก็ฮิวเกือบจะเต็มหลอดเหมือนกันเอาแล้วเราต้องทุบกลับไปอีกหนึ่งครั้งครับอะไรครับเป็นการเจอกันระหว่างด้วงครับในเดือนที่7แล้วครับตอนนี้เข้ามาที่140,000ครับโอ้โหเอากันไม่ลงจริงๆจากนั้นตัวละครอย่างด้วงครับกับอาจูราหมดทุบลงมาอีกหนึ่งครั้งครับที่140,000โอ้โหติดพิทอพิเศษทันทีครับทุบแรงเหมือนกันนะครับทุบทีเดียวในตายเหมือนกันโอ้ฝั่งเราก็140,000เหมือนกันแต่ฝั่งนู้นยังไม่ตายนะครับมีการดึงเลือดกลับมาครับขอกอความเร็วเล่นกันเนื่องจากมันโคตรนานนะครับน่าจะ10 turn นะแบบนี้ถ้าเป็นคอของเจ้าเกลิกันชุบน่าจะ10 turn แหละนะครับไม่น่าจะแปลกทุบเข้ามาอีกหนึ่งครั้งครับจากนี้เนี่ยใครจะเป็นฝ่ายชนะกันแน่ทุบมาอีกหนึ่งทีครับ140,000แต่ว่าฝั่งเราสวนกลับไปหนึ่งครั้งที่130,000จากนั้นฝั่งนู้นสวนกลับมานะครับใน turn ที่10แล้วฝั่งเรานะครับเป็นฝ่ายชนะครับเนื่องจากเลือดเนี่ยเหลือมากกว่านิดเดียวนะครับเกือบจะแพ้แล้วนะ <laughs> โอเคก็จบลงไปแล้วนะครับในคลิปนี้นะครับตัวละครอย่างเจ้าเกลวินเนี่ยก็เป็นตัวละครที่ดีนะครับในการเหยียบ3ของมันนะครับต้องเป็นอุปกรณ์เฉพาะ3ดาวถ้าเป็นอุปกรณ์เฉพาะไม่ถึง3ดาวนะครับจะเหยียบแค่2ตัวเท่านั้นแล้วก็มีการสร้างความเสียหายที่รุนแรงมากๆเลยนะครับก็คือหลังจาก turn ที่2เนี่ยเจ้าเกลวินจะไม่สามารถสร้างความเสียหาย stun ได้ส่วนเรื่องของภูมิคุ้มกันนะครับก็สามารถป้องกันภูมิคุ้มกันที่เป็น damage ไม่ร้ายแรงนะครับสามารถป้องกันได้ถึง 50% เลยและก็จะไล่โจมตีตัวละครที่ damage เยอะที่สุดของฝ่ายตรงข้ามนั่นเองนะจ๊ะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเรื่องราวของคลิปในวันนี้นะครับไว้เจอกันในคลิปใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็สวัสดีทุกคนด้วย